สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับ จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการต่อสวิตช์กับ Arduino นะครับ Pull Down โดยใช้โปรแกรมจำลองนะครับ Tinkercad Tinkercad จะมีอยู่ สาม อันนะครับ สาม ดี Design Circuit แล้วก็ Code Block นะครับ เราจะใช้ Circuit ล็อกอินเข้ามานะครับ ล็อกอินเข้ามาจะเป็นหน้าตาแดชบอร์ดประมาณนี้ปกติก็จะสร้าง circuit ใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ circuit คลิกขวาเมาส์คลิกปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ไปนะครับ ถ้ามี circuit อยู่แล้วมันจะคลิกตรงนี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็คลิกตรงนี้นะครับ สร้าง first circuit design นะครับ ก็จะตั้งชื่อให้อัตโนมัติเราก็แก้นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับอะไรก็ได้ เราจะใช้ Arduino ที่มันมีอยู่นะครับ ปกติเราก็ใช้ Nano นะครับ แต่อันนี้มันมีแค่ Uno เราก็ใช้ Uno ดึงออกมานะครับ กด อาร์ อาร์ นะครับ เพื่อหมุนนะครับ มันหมุนได้ทางเดียวนะครับก็หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะต้องการได้มุมที่เราต้องการให้มันตั้งขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ Pull Down นะครับ ก็คือการต่อ resistor กับ ground นะครับ เราอาจจะเรียนทฤษฎีมาเยอะแล้ว วันนี้ขอพาต่อแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็คือใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์หนึ่งตัว resistor หนึ่งตัวครับ ต่ออาจจะเอาขาขาสามก็แล้วกันนะครับ ก็ต่อสายไฟเลยนะครับ ขาหนึ่งต่อกับ ground นี่คือต่อแบบบ้านๆสุดๆแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกที่สายไฟเพื่อจัดสายนะครับ สร้างจุดขึ้นมาที่สายครับ เพื่อจัดสายให้มันสวยงาม มันจะมี snap แนวฉากนะครับ ก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีดำนะครับ นี่คือสาย ground สายสัญญาณนะครับ ก็จะต่อเข้ากับขาขาสามนะครับ ก็คือขา ดี สาม สายสัญญาณเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีดำหรือสีแดง สีแดงเอาไว้ต่อสายไฟ นี่คือการต่อ Pull Down ต่อแค่นี้นะครับ ที่เรียนทฤษฎีมาเยอะๆ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้แหละครับขอพาต่อแบบบ้านๆครับนี่พาใช้เบสบอร์ดด้วย จากนั้นเราก็จะเขียนโค้ดนะครับ ก็ปิดที่ปุ่มโค้ดนะครับ แล้วก็ไปที่ text เพื่อจำลองให้เหมือนของจริงนะครับ ลบที่มีอยู่ทิ้งนะครับ เหลือเอาไว้แค่ void setup กับ void do นะครับแค่นี้นะครับ อันดับแรกเราจะกำหนดขาก่อนนะครับ sharp define กำหนดขาก็คือ สวิตช์หนึ่งนะครับ ตั้งเป็นพินนะครับ ก็คือเป็นขาสามนะครับทำไมต้องทำแบบนี้จริงๆใช้เลขสามเลยก็ได้นะครับ เป็นขาสามแต่ปัญหาคือถ้าสมมติเวลาเราเขียนโค้ดเยอะๆนะครับ ใช้ขาสามอยู่สิบที่ แล้วบังเอิญเวลาต่อวงจรเราเปลี่ยนขาเป็นขาสี่นะครับต้องไปไล่เปลี่ยนสิบที่ แต่ถ้าเรา define แบบนี้เราเปลี่ยนแค่ตรงนี้จากเลขสามเป็นเลขสี่ไอ้สิบที่ที่เหลือมันจะเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ นี่คือข้อดีของ define นะครับ จากนั้นเราก็จะตั้ง pin mode ให้ขาสามก็ pin mode ขาสามก็คือสวิตช์หนึ่ง หนึ่งคือตัว i ข้างบนเปลี่ยนเขียนผิดนะครับ เป็นเลขหนึ่ง คือตัว i นะสวิตช์หนึ่ง เอส ดับเบิลยู หนึ่ง pin นะครับ ตั้งให้เป็นตัวอ่านสัญญาณนะครับ ก็คือ input มันมี input กับ output นะครับ ตั้งเป็น input แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ เพื่อรับค่า ตั้งเป็น int ก็แล้วกันนะครับ signal ตัวที่หนึ่งนะครับ ยังไม่กำหนดค่าตั้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ปึ๊บมานะครับ ให้มันเป็นตัวรับค่าก็คือ signal หนึ่ง เท่ากับ digital read ขาสามอ่านแบบดิจิตอลนะครับ สวิตช์หนึ่ง pin อ๋อไม่มีคอมมานะครับ อ่านปึ๊บแค่นี้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราต้องการให้มันแสดงผลนะครับ เราก็ต้องกำหนด serial port ก่อนนะครับ ก็คือ serial dot begin เก้าพันหก มี เก้าพันหก หนึ่งหนึ่งสอง อะไรนะครับ ใช้ไปทีละอัน ขอใช้ เก้าพันหก ก่อนครับเพื่อให้ง่ายแล้วก็สั่งพิมพ์นะครับ ก็คือ serial dot print p r n p r i n t นะครับเดี๋ยวพิมพ์ผิด print ถ้าอยากให้ขึ้นบรรทัดใหม่ก็ print line ln ต่อนะครับ แล้วก็สั่งให้มันเป็น signal หนึ่งนะครับอ่ะก็แค่นี้ลอง simulation ดูนะครับ ถ้ามันไม่เตือนอะไรก็แสดงว่าผ่าน compile ผ่านอ่ะอันนี้ compile ผ่านแล้วนะครับ จะดูที่ serial monitor นะครับก็จะเป็น ศูนย์ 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 นะครับ เพราะว่ามันอ่านได้จาก ground นะครับ ground ก็คือศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์มันก็จะตีค่าเป็นศูนย์นะครับ ถ้าสูงกว่าครึ่งหนึ่งของ ห้า ก็คือ สองจุดห้า มันก็จะตีค่าเป็นหนึ่งนะครับ stop ก่อนปิดโค้ดไป ทีนี้เวลาใส่สวิตช์นะครับ เราก็จะดึง push button เข้ามา กด R เพื่อหมุนนะครับ อันนี้ขอต่อแบบบ้านๆไม่ใช้บอร์ดไข่ปลานะครับขาหนึ่งนะครับ ไอ้ขาตรงๆเนี่ยมันต่อถึงกันนะครับ เวลาใช้จะใช้ขาที่มันขนานกันตัวนี้ ก็ต่อขาหนึ่งเข้ากับไฟ ห้า โวลต์นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง จัดให้สวยงามครับ ก็ดับเบิลคลิกให้มันมีจุดขึ้นมา นี่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะต่อเข้ากับ สายสัญญาณของเรานะครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม ให้มันรู้ว่าเป็นสายสัญญาณมานี่นะครับ มันจะเป็นการลัดวงจรนะครับ ค่าที่อ่านได้ขาสามนะครับ จะอ่านได้เป็น ค่าหนึ่งนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ก็จะลัดวงจร ลองดูที่โค้ดนะครับเคลียร์ออกไปก่อน แล้วก็กด simulation โค้ดก็จะทำงานเป็นศูนย์นะครับ เวลาเรากดมากดสวิตช์นะครับปึ๊บมันจะอ่านค่าเป็นหนึ่งปล่อยอ่านค่าเป็นศูนย์กดเป็นหนึ่งนะครับ นี่คือการต่อแบบ pull down ก็คือต่อ resistor เข้ากับ ground นะครับ เรียก pull down อ่ะการต่อก็จะง่ายๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปฝึกหัดต่อไปเดี๋ยวก็จะพาต่อกับเบสบอร์ดนะครับ เข้าใจหลักการตรงนี้ก่อน ส่วนทฤษฎีนะครับ มีคนอธิบายไว้เยอะแล้วครับว่าทำไมต้องต่อกับ ground อันนี้ขอพาต่อแบบ บ้านๆเลย นะครับ คลิปนี้ก็จบได้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็น pull up นะครับ